มาดูความเคลื่อนไหวที่ไปเกี่ยวข้องกับอดีตพระวัดป่าชื่อดังและพวกกันบ้างนะคะ คณะสงฆ์ฝ่ายปกครองและตำรวจเตรียมตรวจสอบทรัพย์สินในวัดป่าธรรมคีรีจังหวัดนครราชสีมาพรุ่งนี้ค่ะ หลังจากประธานคณะสงฆ์ถูกกองปราบจับเป็นผู้ต้องหาในคดีทุจริตเงินวัด ขณะที่บรรยากาศภายในวัดนั้นห้ามบุคคลภายนอกเข้าออก และมีตำรวจตรวจตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ลูกศิษย์ต้องนำแผงรั้วเหล็กมาปิดกั้นทางเข้าออกด้านหน้าวัดป่าธรรมคีรี ตำบลปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เพื่อป้องกันบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปภายในวัด หลังพระชิวญาณโกศลหรือพระอาจารย์คม ประธานคณะสงฆ์วัดป่าธรรมคีรี และพระมหาวุฒิมาเถาหมอเจ้าอาวาส พร้อมพระลูกวัดรวม4รูปลาสิกขา บรรยากาศภายในวัดมีตำรวจนอกเครื่องแบบ และตำรวจท้องที่มาคอยดูแลความเรียบร้อยตลอด 24 ชั่วโมง ผู้ใหญ่บ้านซับน้ำเย็นเปิดเผยนะคะว่ามีบุคคลที่มีชื่อเสียง ดารา นักการเมือง เดินทางมายังวัดป่าธรรมคีรี เพื่อทำบุญตลอดในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่ไม่ค่อยได้เข้าไปทำบุญกับวัดค่ะ นอกจากงานประจำปีชาวบ้านถึงจะเข้าไปมีส่วนร่วม ซึ่งกระแสข่าวที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านหลายคนเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง แต่อีกหลายคนก็ยังตกใจ
มาหลาย ๆ ที่ทั้ง นั่นแหละทั้ง ดาราพวกดาราพวกสาวไฮโซพวกอะไร คนที่สตางค์เข้ามาอะไรเยอะ
ผู้ใหญ่คิดไว้ว่าไม่น่า เรื่องจริงไม่น่าเป็นเรื่องจริงคิดไหมไม่น่าเกิดขึ้นได้
คิดครับทุกวันนี้ยังไม่ว่าผมตื่นหรือยัง ผมฝันไปหรือผมฝันไปอะไรเงี้ย แต่ ถ้ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะผมว่าบ้านผมจะมีความเจริญขึ้นความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็จะมีผู้คนเข้ามาเศรษฐกิจก็จะดีขึ้น
คดีนี้ตำรวจกองปราบปรามได้รับการประสานจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ให้ตรวจสอบพฤติกรรมของนายคม หรือพระอาจารย์คม ซึ่งเป็นอดีตประธานฝ่ายสงฆ์ของวัดป่าธรรมคีรี ว่ามีการทุจริตเงินวัดตามที่มีการร้องเรียนหรือไม่ กระทั่งพบบัญชีเงินฝากกว่า 130 ล้านบาท ถูกโอนออกจากบัญชีวัด และเมื่อตรวจสอบคนใกล้ชิดก็พบเงินสดอีกกว่า 50 ล้านในบ้านพักค่ะซึ่งในวันพรุ่งนี้จะมีคณะกรรมการจากหลายฝ่าย ทั้งคณะสงฆ์ฝ่ายปกครอง ตำรวจและท้องถิ่น ร่วมกันตรวจสอบทรัพย์สินภายในวัดป่าธรรมคีรีค่ะ